โอเคก็ชาตินี้ผมตอมเป็นนะครับผมในที่สุดก็นะเป็นการเปิดตัวเกมผีเกมนะซึ่งวันนี้ก็มาแข่งกับพ่อนะไม่ไหวเล่นคนเดียวอากาศปากตายแนะนำตัวหน่อยพ่อ
เออเออก็ปกตินะเพราะว่าเขาบอกผีมันเยอะ เดี๋ยวจะไปช่วยปราบผีให้ <laughs>
นายพ่อปราบผีไปเขาเลยเดี๋ยวโอเคโอเคงั้นเรามาเริ่มมันเลยนะ เอ่อเนื้อเรื่องช่องแม่งนะไม่เสพไม่ทรงไม่เสพแม่งไม่อ่านเลยครับ โอเคเราเริ่มต้นอยู่ที่ห้องมืดนี้ครับเอ่อความรู้สึกก็คือนะพ่อครับผม มีความรู้สึกว่านะ
อืมไปเรื่อย
โอ้โอ้ดีเชียโอ้แม่เจ้าโอ้โห
ๆอยู่ไหนวะ
มันมาแล้ว เฮ้ย อะไรกันภาพลวงตา โอ้โห
นั่นแหละ เดินไปเรื่อย
ยืนบังสะเท่เลยนะมึงเฮ้ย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 
ๆถามเขาสิ
ถามอะไรอะพ่อ
ถามพรุ่งนี้กินอะไร
What is What is your name? What is your name? What the โอ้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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่าอ่าอ่า
ยัง
มาแล้วเอ้ยโอ้ ยังมาทำไม
ยังไม่ทำพิธี
มาทำไมไอ้บ้าดาตัวดอก มาปะ โอ้ โห มาแล้
บอกว่าถามเขาก่อน
ว โอ้ What is your name? My name มีอะไรก็ไม่รู้เรื่องของมึงไม่อยู่เลย ไม่อยู่แล้ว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  โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยสูงใหญ่น่าจะเป็นผีเปรตวะ
โอ้ เฮ้ย
แน่นอนเลย
พ่อโอ้โห มึงจะดักหลอกล่อนกูอีกนานไหม ไอ้เชี่ย ตัวเดียวก็โอ้โห ว่าจะไปทั้งสองตัว
ตัวตัว
ตัวเดียวกูก็จะตายแล้ว ฉันกำลังคนหลอกอ่อนวอนอย่าไป
หยุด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 ก่อน
อะไรพ่อ
ทำพิธีก่อนปล่อยเขาก็เดินมาก็มาก่อน
เฮ้ยมันมาแล้วกลัวทโยม
หยุดก่อนเออ เออ
โอ้ เลือดเหลือเหอะ
บอกให้ทำพิธีก่อน
อะไรพ่อ
เรียกเขาหม้อไปเลย
อะไรนะ
อืม
โอมานาปาชัยเยอปาติเทเทนะอปาชัยยาปาติดื้อดื้อดื้อ
ปาใจ ปาใจ ดีดี อ่ะอือเถอะเถอะ มันหายไปเลยนี่บอกแล้ว
เฮ้อันแน่อันแน่
บอกแล้วไง ว่ามันจะหายไป
เฮ้ยได้ผลเนาะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าเลือดเพิ่มด้วยอ่ะโอ้โห
หายไปสองตัวแล้ว
เดี๋ยวดูซอกนี้ดิซอกนี้ดิ
โอ้โห
โอ้เข้ามาเลยจะบ้าบ้าเบบี
มัน มันมาเลย
ลักกี้ลักกี้ไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะเนี่ย
เคาะประตูเปล่า ไม่ต้องเคาะอามเดินมาเอาตั้งเร็ว
เราเดินเราเดินเราเดินไปหาเขาครับ
เออจุด
เอาครับเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วได้อะไรมาเนี่ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
มาตั้งเร็ว
เฮ้ย
โอ้โหจะท่องคาถา
ขวาร้ายซ้ายดีเอาวิ่งวิ่ง ขวา
โอ้
โอ้โหตัวเดียวก็จะตายแล้วทำไม ทำไมพระเจ้าช่างเล่นตลก เอาแล้วนะ
เอา
โอมานาปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัจชยาอปฏิบุยบุยบุยเข้ามาเข้ามาวิ่ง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 
เออเดี๋ยวไปเยอะไปเทเทเยอะ เยอะเยอะ โอ้โห
เอาละเอาละ
มันมาแล้ว
เฮ้ยมาปะ
มันหายไปแล้วบอกแล้ว
โอ้พี่เป็ดครับ ชื่อ what is your name ครับคุณชื่ออะไรครับผมชื่อดอนครับไม่อยู่ให้พ่อตัดริบบิ้นนะครับ
มันไปแล้ว
สี่แยกไฟแดงครับ เขาว่าสี่แยกไฟแดงเจอผีนี่เรื่องจริงป่ะครับพ่อครับ โอ้โห สี่แยกไฟแดงเจอผี อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดยังครับ เออจุดประสงค์เกมนี้มันไม่มีอะไรมากมายครับให้เราตามหาปืนนะแล้วก็สู้กับ Slenderman นะ แค่เนี้ย
อ้าวแล้วผีมาจากไหน
ผีเหรอไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้พอ
บอกแล้วบอกให้เรียกมันเข้าหม้อ
เรียกมันทำไมอะ
นั่นมันหนีไปหมดเลยเห็นไหม
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วปล่อยมันหนีไป
เรียกไปสองรอบแล้ว
หาปืนก่อนโอ้โหพี่ครับพี่ผูกคอตายอย่างงี้พี่เหนื่อยไหมครับ มีคนผูกคอตายนะโอ้โหลงณบัดนี้ณจุดๆนี้เราก็นะเดี๋ยวมาเจอของของหนึ่งอะโดโอเคมันเป็นเลือดนะ ใช่เนาะน่าจะเป็นเลือดเพิ่มเนาะ
อ้าวเราไม่ไปช่วยเขาเหรอที่ผูกคอตาย
ช่วยทำไมอ่ะ What is your name ถามก่อนเขาชื่ออะไรโหพ่อ เป็นมีคนมารยาทโอ้โห
เอาแล้ว
โอมานาปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัจชยาปฏิไม่ไม่ไม่
มาเลยอาไปเยอาไปเย อาไปยืด กึยกึยนี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตังพี่ตังสี่แยกไฟแดงสี่แยกไฟแดงเอาตรงไป
เดี๋ยวมันจะ
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิเออสี่แปดคูณร้อยเมตรใช่ครับโอ้โหตอนนี้วิ่งไป อะไรเนี่ย What โอ้ พระเจ้า เขาต้องมีจุดยุทธศาสตร์ในการหนีนะครับ โกทโยมโอ้ ย โอ้ ตัวเดียวกูก็จะตายแล้ว
บอกแล้วให้เอาหม้อแม่นาคมาด้วย
จะเอายังไงล่ะพ่อ หม้อแม่นาคเหรอเดี๋ยว อันแน่เล่นวิ่งแล้วแปะเปล่าพี่มาเล่นวิ่งแล้วแปะกับผมเปล่า อย่าให้ผมมีปืนแล้วพี่ เออเห็นปะ เดี๋ยว ฮึตามมาไม่ได้โดเอ้ยกาก แค่นี้ก็ตามมาไม่ได้เดี๋ยวเก็บของก่อน บอกแล้วว่าว่าหาปืนก่อนช่วงนี้เป็นหวัดที่ดอยฮะ โอเคนะ อยาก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 หยุดแล้วไม่ไหวแล้ว โถเอ้ยตอนแรกก็นึกว่าจะหลอนอะไรก็แค่หนี slenderman เนี่ยนะโถกากเอ้ย ตอนแรกเราก็กรี๊ดซะโอ้โห
เจอถามหายมเข้าไป
ดูพี่เขานอนดิพี่ครับพี่ง่วงมากไหมครับพี่นอนเนี้ย นั่นแหละได้ปืนแล้วปืนปืน ปืนอยู่ไหนอะ อ๋อเรามีไฟฉายแล้ว สวัสดี slenderman นายรู้สึกว่านายจะหล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ยนายไม่ควรจะมาตามฉัน อยู่ไหนแล้ววะพ่อ
สงสัยจะลงไปข้างล่างแล้วแหละ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเจอ magazine ปืนแล้ว เราจะพร้อมบุก slenderman ทุกที่ครับแต่เราขอหาปืนก่อนครับท่านผู้ชมครับ
มันไปฉายเขาท่าน
เขาท่าเขาท่าเนาะ
อืม สายซ้ายซ้ายตรงไปก่อนจะรีบไปไหนนะ
หาของก่อนสิอู้พ่อเอ้ย
เจอไฟฉายมันก็ไม่กล้ามาแล้ว
โอ้โห
แต่ว่ากินหมาไปแล้ว
น้ำพริกหนุ่มใครหกวะเนี่ย แน่ หันซ้ายแลขวา พี่ยืนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผมแล้วครับพี่ยืนต่อไปก็เรื่องของพี่นะครับ
จะกินนี่เหรอ
เฮ้ยกินแก้หิวไปก่อนดิช่วงนี้ของแพงเข้าใจป่ะพ่ออู้หู
ไหนวะ
โอมานาปัจชเยอปติเทเทราอปัจชยาปฏิบุยไม่บุยกับมึงแล้ว
ปาเทเท ปา ไม่กึยกึย
จิบจิบ มามาเปล่ามาเปล่า จุดนี้หยุดโดมันไม่มาโอ้พระเจ้า โอ้ยเชียดโอ้ยเชียดเข้ามาเข้ามาสิ
หนี
เข้ามาเบบีจุ๊บจุ๊บรักนะจูบูจูบู โอ้ โอ้แบตหมดโอ้ ตัวเดียวกูก็จะตายแล้วมึงจะมาทำไมสองตัวกูคนเดียวกูก็จะตายแล้ว โอ้ โอ้โหเรารอดแน่ครับท่านผู้ชมครับณจุดนี้ครับ โอ้โอ้โอ้อ้า
ยัง
ไม่เล่นแล้ว มีกระดาษ Is on the key
เปิดได้ไหมเนี่ย
ภารกิจที่เราหากระดาษครับ แม่เอ้ยเล่นสลอนเลย
นี่ไงเลือดไอ้ตัวนั้นน่ะ
โอ้โห สยองแล้วเนี่ย
มันจะโดนฟัดไป
โอ้เจ้า
เอามาอีกแล้ว
มึงเจอคาถานี้หน่อยโอมานาปัจชเยปฏิเทเทดาอปัจชยาปฏิดีดีดี
ไอ้ อาปาเดียวดี
ไม่มาครับ โอ้ ตายเลยโอเคเริ่มใหม่ครับ <coughs> ได้ปืนแล้วนั่นแน่มึงมึง มันนี้ไม่กลัวมึงแล้ว โอ้นะ ตะกี้เราหาปืนไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ เราก็อาจจะกลัวสักนิดสักหน่อยนะเราก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะเจอ slenderman จะยิงให้เป็นหมาร้องเอ่งเอ่งเอ่งกันไปเลยทีเดียวนะตอนนี้ มึงเข้ามาโด เฮ้ย
ไม่ไม่เข้า
อัดแด ตายเลยอะดิ กระสุนปืน Reload reload ก่อน reload reload เร็ว อู้ มาครับเราไม่กลัวแล้วครับแล้วที่จุดนี้เรามีปืนนะ กระดาษกระดาษกระดาษ อ้าวกระดาษเปล่า What the fuck โอเคนะพ่อตอนนี้เรามีปืนแล้วนะเราไม่กลัวเลยนะ
ซ้ายอย่างเดียวซ้ายซ้ายไว้ดิ
<coughs> กระดาษ
จะไปเข้าห้องทำไม
โอ้ไม่ได้แดงหรอกครับไม่ได้แดงหรอกครับผมรู้แล้วครับ
บอกให้ไปซ้ายอย่างเดียว
เก็บกระสุนก่อนช่วงนี้เข้ายากหมากแพงพ่อ โอ้ย
มันไปไม่ได้
ใจเย็นดิคนเราต้องมีจุดยุทธศาสตร์
สายไป ลุยไปตรงนี้เลยไป
เก็บของก่อนเก็บของเก็บของเก็บของ
ตรงๆอ่ะ
ซึ่งโอ้ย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 ไฟฉายหมดไฟฉายหมด
นั่น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคติดใหม่ได้
บอกแล้ว ตรงไปเลย
เดี๋ยวตรงนี้มีของมีของผมจำได้มีผมจำได้ดิมันมันมันต้องมีสินั่นไง โอ้โหหัวใครเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคุณดอนจะเป็นผู้พิชิตเกมนี้ได้หรือไม่ ไม่อยากเปิดตู้เลยเขาว่าตู้มันมีประเด็นนะเนี่ย
เปิดเลยงั้นนะ
เปิดทำไมอะ
เดี๋ยวเข้าไปในห้อง
แล้วดูเสียงเพลงมันดิ ยิงโอ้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 
ตรงไปเลยตรงไป จะแวะทำไม
ไอ้สั
ไม่กล้าออกมาแล้ว
ส กินขนมก่อน
จะกินอีกเหรอ
โอ้ยไอ กินที่พ่ออร่อยนะ
บอกว่าจะกิน
รีโหลดก่อนหนึ่งนัดวิจิบอืมอัตแต่
ตรงไป
ตรงแล้วเหรอพ่อ
เออตรงไปเลย
คิดดีแน่เหรอ
ไม่มาแล้ว
ไม่แวะก่อนหน่อยเหรอ
ไม่ต้องแวะแล้ว
แวะหน่อยเฮ้อะไม่แวะเหรอ
ตรงอย่างเดียว
อ่าเวลาพ่อปวดท้องพ่อพ่อแวะเข้าปั๊มไหม
ยังตอนนี้ยังไม่ปวด
โอเคไม่ปวดก็ไม่ปวดโอเคเราเจอของ เป็นบิสกิต
กินอีกแล้ว
กินกัน
เดี๋ยวก็ไออ่ะ
I love you ถุย ดูพี่แกเขายืนดิโอ้เขายืนประดับฉากได้สวยมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับโอ้กระดาษ
ไม่ไปช่วยเขา
ได้กระดาษแผ่นที่สามเลย ยิ่งเราเจอกระดาษเท่าไหร่นะคะ Slenderman ก็จะยิ่งมาตุ๋ยเรามากขึ้นนะ
ตรงไปตรงไปเลย
ท้ามึงมึงเข้ามา
ต่ำเลยดิ
จุด อีกนัดหนึ่ง headshot พี่ครับตายยัง
ตายแล้ว
โอเคตายละ ไม่น่าเปลืองกระสุนไปยิงประตูเลยต้องไปหากระสุนเพิ่มมาเนี่ย เข้ามาท่านผู้ชมจำไว้เวลาเราจะฆ่า Slenderman เราต้องใช้ปืน เล่นแบบ Red Resident Evil ครับมัน แนว
แวะขวาได้มีอะไรบ้าง
horror บิสกิตครับ
เอากินนี่เอาเข้าไป
กินต่อ กระสุน shotgun แสดงว่าต้องมีปืน shotgun อยู่แถวนี้
ดูในชั้นก่อนสิ
ไหนอะมันใช่ชั้นที่ไหนเตียงนอนพ่อ สงสัยมนุษย์พันธุ์ไหนไม่รู้ว่านอนตีลังกาแถวนั้นนะ
ตรงไปตรงไป
โอ
ตร้งไป
โอ้อะไรเนี่ย ช่วย เล่นสตกใจเลย เกมนี้ก็นะถือว่ามีลูกเล่นอยู่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้ เจ้าไปทำไม
กระดาษปลอมกระดาษหลอกกระดาษหลอก หายครบแปดแผ่นอะ
นี่ฝั่งนี้น่าจะมี
มองลงไปในกลุ่มคนดูกูเจอกระดาษหลอกอีกแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ ขวาดิขวา
ขวานะขวาอู้ขวาร้อยซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ไฟฉายหมดไฟฉายหมด เปิดต่อเปิดต่อดิเปิดต่อดิ
นี่อะไรวะกระป๋องเนี่ยกระป๋องมันคืออะไร
ถังเบียร์มั้งพ่อ
ลองระเบิดตักลูกดิ
จะบ้าเหรอ วิ่งไง Where I be the shotgun โกยทยม
นี่ไงแผ่นหนึ่ง ไม่เอา
โกยทยม
ไง
เฮ้ยนั่งกันนั่งกันเจอแล้วเจอแล้ว เจอของกินแล้ว
นั่นแหละ
รีโหลด ขวางทางว่ะมึงอะ
เข้าไปข้างในแหละไป
ดูตา slenderman นี่ครับ
น่าจะมีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อนดิ
ลีลา
มันขวางทางอะ
จริงกระโปรงเลย
ท่านจะขวางทางทำไมหรือท่าน
เออ
ข้าพเจ้าก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบมากสักเท่าไหร่
นี่
ไม่โอ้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 
ยัง
ไอ้สัตว์ กูตายอะ ตายบ่อยๆโอเคนะนี่จะเป็นรอบสุดท้ายผมจะเล่นแล้วนะ เพราะว่า ถึงเล่นต่อนี่ เนเล่ซีเรียลโกโก้คันกันเลยก็ว่าได้นะครับผม ช่วงนี้ยิ่งอยากกินอยู่ด้วยเนี่ย
ซ้ายก่อนดิเอาลูกปืน
นี่
ยิงก่อนดิมันเป็นไงวะ
โอ้ได้ปืนสิบนัด โอเคโอเค
นี่เสานี่คือเสาอะไร
ฮะอะไรอะพ่อ อ๋อล็อกเกอร์อะล็อกเกอร์เก่าอ่ะอืม อันแน่
อย่าเพิ่งยิงใกล้ๆกั่นก่อนอีก
อันแน ต้องยิงหมดนัดถึงจะตาย แต่จำได้มีกระสุนนะนี่อ่ะอ่ะ Come on come on come on baby
มันอะไรของมัน
เดี๋ยวเราจะกรู ไปแล้ว เดี๋ยวมันต้องหาของ
ไม่มีห้องนี้ไม่มี ไปห้อง
มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีคิดแคท เดี๋ยวเดินมาเก็บคิดแคทกัน หาอร่อยนะคิดแคทกินแล้วแคท เฮ้ยจุ๊บ โอ้ โหนึกว่าจะได้แดกแล้ว
ใช้ลูกปืนนะ
ไม่ได้แดกแล้วครับใช่ครับพ่อลูกปืน ทีนี้ก็ต่อชีวิตได้สักสามตาเพราะว่า
ตรงไป มันต้องแวะมากหรอก
โอ้ยอย่ากระทบมือยิ่งกูกลัวอยู่เนี่ย
ตรงไปก่อนมันไม่มีอะไรห้องนี้ จะแวะนั่นเลย
เนี่ยอะไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
นี่ระเบิดเลย
<coughs> เอาไฟหมดชิบหายแล้ว เดี๋ยว
งานเข้าแล้ว
โอเคเปิดได้ แล้วไฟฉายจะไร้ขีดจำกัดนะแต่ว่ากระสุนปืนเราต้องไปหาเอานะ เพราะอะไร ต้องไปหากระสุนปืนเอง
อยู่แถวนี้แหละเออ
แผ่นที่หนึ่ง เจ็ดเฟ่
หาเจอเนี่ยนะเซ็ง ไปใกล้ๆก่อนสิ
เสร็จละตายละ โถ่เอ้ยทางตันยิงผีมันเป็นกระสุนรู้ไหมเนี่ย เล่นแรกๆก็งงนะพอเล่นไปได้สักพักนึงมันเริ่มชักจะชินแล้วแหละ นี่เข้ามาแล้วเข้าไปทางเก่า อันนี้ยัง โอเคกระสุนปืน ช่วงนี้จะต้องกากากาเก็บกระสุนปืนกันผีกระดาษ
ใช่ป่ะ
กระดาษปลอม โอ้โห Where were leader shots กันข้าคือผู้เอ่อเดี๋ยวลองไม่ได้ละ ข้าคือเทวดาผู้มากับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองเห็นไหมพอเนี่ยปืนลูกซองเนี่ย มาเจ้า The Slenderman ข้าคือเทวดาผู้มากับปืนลูกซองวันนี้ข้าจะเป่าพวกเจ้า
เลี้ยงไว้นะ เดี๋ยวพ่อบอกให้ยิงเขายิงนะ
ไม่ได้ไม่ได้อะพ่อ ทำตามที่พ่อบอกนี่ผมมีกรีดแตกนะ
โอ้จังหวะมัน มันเสียลูกปืนหมด
โอ้
พังตู้ไปตั้งหลาย เดินไปก่อนดิ เดี๋ยวเพิ่งยิง
โอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว
เปลืองลูกปืนไปเนี่ย
เอามันต้องยิงหมดแม็กจริงๆพ่อ
เขียนยัง
โถ่เอ้ยไอ้กาก
ยืนก็เด้งเท่งเลย หรืออะไรวะเนี่ย
ยืนเก๊กหล่อคิดว่ามึงหล่อนักหรือไงฮะ
เอาระเบิดดิมีอ่ะ
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอาบเลือด <coughs> อร่อยดี มันกินมันเข้าไปได้ไงวะ ความฝันนั้นขอเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้
เฮ้ยอะไรวะ
ฉันจะหาปืนช็อตกันแล้วมาเป่าหัวพี่มึงไง ขวาร้ายซ้ายดีไปนี่ดีกว่า
โอเค ดูห้องนี้
มาแล้วฝั่งฝั่งนี้มาแล้ว
ไม่มีอะไรเลยวะ
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ค่อยค่อย
นี่คืออะไรข้างล่าง
ไม่มีอะไรหรอเอ๊ะ
ถูกอีเหนียว
ข้าพเจ้าต้องเกิดเรียนดูและเห็นเดี๋ยวนี้น้ำตา เออพ่อผมมีอะไรจะถามพ่อหน่อยดิ
ทำไม
พ่อมาเล่นต่อกรกับผมได้ไหม
พอได้อยู่
มีสลึง
เพิ่งมาจบไอ้ครบ บาท
มีสิบบาท
ปราศจากกินให้หมด
บ้าฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลัง มีมีสองร้อยบาท
ไม่ต้องบริจาคให้ใครเลย
เปล่า
มีสิบบาทกินให้หมดอย่าให้เหลือโว้ย
บ้า สองร้อยบาทรู้เปล่าอะไรพ่อ มีสองร้อยบาทกินไปสิบบาทเหลือเท่าไหร่ Well ready the shotgun ได้แล้วได้ใช้ช็อตกันแล้ว ข้าคือเทวดาผู้มากับปืนลูกซองปืนลูกซองปืนลูกซองนี่ ไม่ยังรออ่ะหล่อเวอร์ครับไปเวอร์
ตรงไปแล้วมั้งตรงไปเลย
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ จำผิด อุ้ยกระดาษหลอก อุ้ยตายไว้กรีด
มันจะหาเจอไหมเนี่ย
อุ้ยตายไว้กรีดน่ากลัวจุงเบย
ทีบเลยดูเผื่อมันมีอะไรข้างใน
เดี๋ยวจะยิงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตาย ไม่เจอ Slenderman เลยอะไรกันน่ะออกมาสิ ข้าคือเทวดาผู้มากับปืนลูกซองนะเว้ยเป่าหัวพวกมึงตะขาดได้ภายในนัดเดียวอ่ะ โอ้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 
อยากเอ้ยมันหลบไปไหน
โอ้โอ้
แม่งโผล่มาตอนนี้
โอ้
ยิงไม่ทัน
โอเคนะงั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะกันนะอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ไลค์ subscribe เฟซบุ๊กแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็นะ พ่อฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหม
ว่างๆก็ลุยกันใหม่
<laughs> ได้ครับผมโอเคบ๊ายบายสิวะก็ไม่